โอเคครับ ต่อมาเรามาดูเฉลยนะครับในหน้าที่ 101 ด้วยกันนะครับ 101 นะ ในข้อที่ 7 นะครับ บอกว่าระบุชื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตามช่วงความถี่ และความยาวคลื่นตามหมายเลขที่ถูกต้องนะครับ โอเค อันนี้เราเรียนสังเกตว่า เขาให้สัญลักษณ์มาใช่ไหมครับ อันนี้เราจะสังเกตว่าความยาวคลื่นค่อนข้างถี่ แล้วก็ความยาวคลื่นก็น้อยลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามอง นะครับ เรามองในมุมของความถี่นะครับ มองในมุมของความถี่ก่อน ช่วงนี้ความถี่จะสูง อันนี้ความถี่จะต่ำ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของความยาวคลื่น ถ้าความถี่สูง ความยาวคลื่น จะต่ำ และถ้าความถี่ต่ำ ความยาวคลื่นจะสูง นะมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะครับ นะเพราะว่า v เท่ากับ f lambda นะ f เท่ากับ v ส่วน lambda lambda เท่ากับ v ส่วน f เพราะฉะนั้น f กับ lambda มันจะเป็นส่วนกลับของกันและกัน ถ้าความถี่สูง lambda จะต่ำ ถ้าความถี่ต่ำ lambda จะสูง โอเค เรามาดูในส่วนนี้ด้วยกันนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ นะก็คืออะไร ก็คือรังสีแกมมา แสดงว่ารังสีแกมมาเนี่ยมีความถี่สูง แต่มีความยาวคลื่นต่ำ นะครับ ต่อไปมาดูสัญลักษณ์ตัวที่ 2 เป็นรูปมือเหมือนเห็นกระดูกด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของรังสี X แสดงว่ารังสี X เนี่ยมีความถี่ ที่ต่ำกว่ารังสีแกมมา แต่มีความยาวคลื่นสูงกว่ารังสีแกมมา ต่อไปรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ ก็มีความยาวคลื่น สูงกว่า รังสี X และก็รังสีแกมมา นะแต่ถ้าเรามองในมุมของ ความถี่จะมีความถี่ที่ต่ำกว่า ส่วนอันนี้ก็คือมันเป็นปริซึมนะครับ แล้วก็มีแสง7สีตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นแสงที่ตา มองเห็น นะครับ จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประมาณ 10 ยกกำลัง 14 นะ 10 ยกกำลัง 14 เฮิร์ตซ์นะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือรังสี อินฟราเรดนะครับ รังสีอินฟราเรด แล้วก็ส่วนสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นคลื่นไมโครเวฟ นะ แล้วก็ สัญลักษณ์นี้นะครับเป็นคลื่นวิทยุนะครับ เป็นคลื่นวิทยุ นะครับ โอเค อันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าความถี่ของอะไรเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าความถี่สูงสุดเนี่ยก็คือรังสีแกมมาต่ำสุดคือความยาวคลื่น แต่ถ้ามองในมุมของความยาวคลื่นรังสีแกมมามีความยาวคลื่นต่ำสุด แต่ความคลื่นวิทยุมีความยาวคลื่นสูงสุด มันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 เติมคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะตารางที่เขาให้มา แหล่งกำเนิดคลื่นประโยชน์และก็ลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางชนิด มาดูคลื่นชนิดคลื่นแรกเลยก็คือคลื่นวิทยุ นะแหล่งกำเนิดคลื่น ก็คือเครื่องส่งสัญญาณวิทยุและก็เสาอากาศ นะครับ ประโยชน์ก็คือรับส่งสัญญาณวิทยุและก็โทรทัศน์ ลักษณะของคลื่นคือมีความถี่น้อยที่สุด นะความยาวคลื่นมากที่สุด นะความถี่น้อยสุดใช่ไหมครับ ความยาวคลื่นมากสุด โอเค ต่อไปรังสี X นะครับก็คือ แหล่งกำเนิดคือหลอดรังสี X ประโยชน์คือตรวจ สอบวัตถุอันตราย ในสัมภาระผู้โดยสารที่สนามบิน แล้วก็ลักษณะของคลื่นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เกิดจากกระบวนการภายในอะตอม นะ ต่อไปแสงที่ตามองเห็น อันนี้ก็ได้มาจากหลอดไฟหรือว่าแสงจากดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ช่วยในการมองเห็นวัตถุ และก็มองเห็นสีของวัตถุ ลักษณะของคลื่นก็คือ เมื่อผ่านปริซึม กระจายแสงออกเป็น7สี นะสุดท้ายก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ อันนี้ก็มาจากดวงอาทิตย์แล้วก็หลอด black light นะประโยชน์คือตรวจสอบธนบัตรปลอมได้ ลักษณะก็คือช่วงความถี่สูง กว่าแสงสีม่วง นะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเฉลยในหน้า 101